เปิดไม่ได้ไม่เคยเปิดได้เลย ครับปลอมมันครับไม่มีเสียงปกติอ่ะ ใช่ป่ะปกติครับไม่มีเสียงนี่
ขับคอ
งงว่ะพี่เอาไง
ถ้าเขาแทงเพื่อนเราเมื่อไหร่ก็นั่นแหละเขาเป็นโจร
เออเดี๋ยวโดน
อย่า
แต่ถ้ามันมายุ่งกับเราก่อนเราไม่ผิด บ้านมีกี่คนเยอะไอ้เหี้ย เงียบๆนะ โอ้ยตาม step ตาม step ตาม step เอ้ยเอ้ย นิ่งไว้เพื่อนตอนนี้ออกไปได้นิ่งไว้ก่อนเฮ้ย
ออกไม่ได้เหรอ
เรา <laughs> เลยนิ่งก่อนนิ่งก่อน เท็ดนิ่งก่อนเท็ดตอนนี้ออกไม่ได้ไปยืนตรงตู้เท็ด
ทำอะไรกัน ไอ้จ๋อ
เท็ดเต็มบ้านเลย เท็ดเต็มบ้านเลยเท็ดแกคนเต็มบ้านเลย อุ้ยสัตว์ผิด แบบนี้กูรอดแน่
อันนั้นเฮียหมาหรือเปล่าคะหน้าประตูฮัลโหล อ๋อ เฮียหมา เฮียหมาใช่ไหมฮัลโหล
เฮียหมา
ไอพี่
เฮียหมา เฮียหมา
บาส โทรหา
กูเนียนมากคนดู
โทรหาไอ้บาสดิ พี่โทรหาดิโทรหาดิ ฮัลโหล
แกเขาไม่ใช่เฮียหมาเฮียหมาร่อนทอง แกลองโทรหาบาสดิคนนี้บาสปะ เราพี่คนนี้ไม่เคยเห็นว่าบีจีไม่เคยใส่หน้ากากกบ เอาเหรอ กบ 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 พี่ว่ากบ เฮ้ยกบไงกบมันมีอยู่พันหนึ่งที่ตัวสีเขียวๆว่าปากมันเป็นแบบนี้เลย
เก่งมากเฮียหมา แต่แรกเฮียหมาเนียนมาก สวย สวย
เนี่ย มันจะเปิดอยู่หน้าตู้อะ
นั่นไงสวยสวย สวยจงมันงงแล้ว
คณะใครอะ หัวลิงอะ ใครวะ มันอยู่บนบ้านเรามันอยู่หน้าตู้เราเนี่ย
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
คณะเดี๋ยวเพื่อนมึงเสียเยอะนะเว้ย
ไอ้เหี้ยร้านนี้ก็โหดชิบหายเลย
เสียเยอะเรื่องก็เขาใส่หน้ากากเข้าบ้านเราอ่ะก็เข้ากับโจรไม่ใช่หรอ
โอ้โหโจ
หรือเปล่าพี่โม่เพื่อนเราปะเนี่ย
ก็ถ้าเพื่อนเราก็ส่งหมอแต่มันเปิด
ใช่ ก็เนี่ยเขาครับ
ไม่แต่เปิดประตูไม่ได้นะ
ของได้อะ
ไอหัวลิงอะเปิดประตูไม่ได้ไม่ใช่หรอ
เปิดไม่ได้ไม่เคยเปิดได้เลย
เออ
ครับปลอมมันครับไม่มีเสียงปกติอะ ใช่ป่ะปกติครับไม่มีเสียงนี่
ขามคอ
งงว่ะพี่
ถ้าเขาแทงเพื่อนเราเมื่อไหร่ก็นั่นแหละเขาเป็นโจร
เอาไง
เพราะว่าเมื่อเช้ามันมีเหมือนกันเมื่อเช้าไอหัวลิงเลยมาแทงพี่คิง
เฮียโจนี่มึงนี่สุด
หน้าบ้านเลยอะทำฟอร์มเป็นเพื่อนเราอะแต่ไม่ใช่
ไม่แต่อันนั้นแต่งเหมือนตัวเหมือนบาสเลยคนนั้นน่าลิงอ่ะน่ะแต่บาสไม่อยู่
ที่จง
ไม่คนนั้นเหมือนบาสเลย
ไม่ใช่ เขาเปิดประตูไม่ได้ไงพี่
มึง
ไอเนี่ยมันเปิดประตูไม่ได้
บาสมันฟอร์มหรือเปล่า
ไอ้บานไม่ ไอ้บานไม่
มึง
เปิดประตูไม่ได
แกล้งหันนี้พี่มันไม่แกล้งมัน้ไม่ติดได้หันหรอก
มึง
บานมันใส่ซื่อจะตาย
มัน
เย้
เพื่อนธนาหรือเปล่าเพื่อนธนา
เปิดประตูไม่ได้ มัน
เอาพี่นี่
หรือเปล่า
ไม่ใช
ไอ้บาสอยู่นี่พี่
่
ไอ้บาสอยู่นี่บนหลังคานี่เห็นไหม
ไอ้เท็ดไปไหนแล้ววะ ไอ้เท็ดไปไหนแล้ววะ
เนี่ยไอ้บาสเนี่ย
เพราะว่าเมื่อเช้ามันก็มีแบบนี้มันมาปล้นหนูกับพี่คิงไป ไอเกลเลยฟาดหัวมันไป
รู้เยอะไอ้เหี้ยรู้ไปหมด
ไม่ต้องเปิดประตูนะ
ชิบหายเลย เหี้ยเราลืมว่ามันไม่ใส่หน้ากากแล้วน่าจะแต่งตัวปกติมาว่ะไอ้เหี้ย
พี่จ้าไม่ต้องเปิดประตูนะ ดูดิประตู ลงรถเปิด ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเรา ต้องไม่ต้อง ให้เขาจนกว่าเขาจะพูดอ่ะ
เขาไม่พูดเขาบอกเขาไม่พูดอ่ะ
ก็ให้อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยแหละ มันคือกบเอ้ยมันคือเต่า
สงสัยจะได้จบแค่ EP 2ว่ะลิงบีจี สงสัย
นี่มา
ใช่2 ทุ่มแจกกาชานี่เห็นประกาศ
อยากออเลยใช่ไหมเราไม่ต้องไปรับใช่ไหม
แจกกาชาเรื่องอะไรหรอ
ใช่เหรอเจอกันเช้า
เออว่าโมต้องไปเอาการที่สภาแป๊บนึงนะ
ไอ้เฮียวิ่งโคตรไวอ่ะ พี่โมมันจะขึ้นรถพี่มันจะเอาพี่ไป
<laughs> ไม่กล้าเบิกรถ่อ่ะ
พี ไม่ต้องเบิกอย่าเพิ่งมันจะวิ่งขึ้นรถพี่อ่ะ
ไอพี่เดี๋ยวให้สภาเอามาส่งที่บ้าน
เต็มบ้านเลยสัตว์
ลิงไงลิงอยากออกบ้านว่าลิงลิงอยากออกบ้านมานี่ลิงอยากออกบ้านมานี่มานี่
ขึ้นไม่ได้แล้วฮะนะมันขึ้นไม่ได้แล้ว ใช่เขาเอาหินลงมาแล้ว
ไอ้เชี่ยจงมันไปแล้ว
ไอ้นี่เหลือไอ้นี่วะ
ไม่ใช่ไกล
สองคนเลยใช่ปะ สองคนเลยใช่ปะหัวลิงอะ เหี้ยเหมือนคนปวดฉี่อะแล้วยืนหนีบอะ
<laughs> ขี้โคตรเสียเลย
ได้ได้
โอ้ ถ้าใครมาอีกคนเนี่ย ซัม
นี่พวกเราอันนี้พวกเรานี่
เฮ้ย ถ้าแก๊งมันใส่ไหมมัน
ไอ้หน้ากากเนี่ยพวกเรา
เพื่ออะไรทอด
แล้วใส่หน้ากากทำไม
สวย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 พวกเรา
ติดเล่นอย่างเงี้ยเองเนี่ยเองติดเล่นตลอดเลยวะไม่เข้าใจเลย
อยู่นี่
ใครอ่ะ
ไม่พี่แสง
อ้าเหรอ
พี่เซน เนี่ยพี่เซน
นั่น
บ้าส่งเหรอ
นั่นกูเป็นแสงแล้วทีนี้
เอามานี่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 ไอ้ลิงมาเนี่ยอย่าเพิ่งขึ้น ไอ้เต่าขึ้นมา
อย่าขึ้นนะไอ้เทส
เดี๋ยวเต่าขึ้นมา
อุ้ยควายเอ้ย
โอ้ อันนี้มาบ้าส่งเหรอมีจะบอกตรงนี้ด้วย
ไอ้เหี้ยหน้ากากในบ้านใครอีกอะ
บ้า
ใคร
สวยสวยสวย
ส่ง
หน้ากากเนี่ยหน้ากากเทวดาของใครใครอะ
สวย สวยยิ่งแก๊งมันใส่หน้ากากเยอะมันจะยิ่งงงเว้ย
พวกเขา
ใช่หรอ
มีสี่
ไอ้เหี้ยงั้นกูไม่ปล่อยแล้วตอนแรกกูว่ากูจะปล่อยกูไม่ปล่อยแล้วเอาไว้ในบ้านนั่นแหละปะ
นั่นไงเห็นปะ สวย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 
เฮ้ยขึ้นมาทำไม
ได้ดิ้งอ่ะ เดียง เดียง
เฮ้ย
เดียง
ไอ้เหี้ยลงไป
เปิดมาดูแล้วเดี๋ยว
เก่งมากลูกพ่อ
อย่าเพิ่งเปิดออกบ้านดี
เก่งมาก
ไปเข้าประตูใหญ่ไปเข้าประตูใหญ่ไปเข้าประตูใหญ่ใครจะออกจะเข้าไปออกประตูใหญ่
เฮ้ยพี่ เอามันลงไปดิเอาเพื่อนลงไปดิ
หนูน่ารักมากพี่ขอนัวทีหนึ่งแล้วกัน
เออ เฮ้ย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 อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะเอ้ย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 
เขาตอดหนู ใครอ่ะ ใครอ่ะ เขาตอดใคร
เอ้ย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  no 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 ครับ no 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 นะ no โนครับโน
ได้กูใส่หน้ากากปะ
ใครอ่ะ
เขาไหว้แล้วเนี่ยนะเขาไหว้
ดูยังไงวะ ตาสีแดง
นี่โดนด่าไม่กล้าเปิดว่ะ กลัวโดนด่าว่ะ
อ้าว เอ้า
เชี่ยอะไรอ่ะ
เปิดเพลงดิเราไม่ได้เต้นกันนานละออกกำลังกายหน่อย
เบบี้เบล
โห
โอ้ยไม่เอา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  เปิดเพลงนี้ได้ยังไง
ไอเบอร์
ปวดฉี่เลยเฮีย เอ้า
อะ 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 ลาฮู
อะไรไม่เคย
ลาฮู
วางสปาร์ต้าลง
อะแล้วอะละ
ถ้าไม่อยากแดกบาเลตต้ากู ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแทกโทะทะเทะทึกทักทึกทิกทักเทะฮะ
อะโตเตะอัพอะอมตะละตม
ตึงตึงทิงทิงตะเทงทะ
เทถือขา
เทงตึงเทงจะอะจะเทงจะ
ทิคิทักเทเท
ตัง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  โต
เทะเทะทิกแทกโทะทะ
ฮะโตะตะเตะ
กูควักมีดก่อนอะกูกลัว
ทำไม คนขวามือกอกาด
ใครวะไอ้เหี้ย
เขาปืนขึ้นชั้นสองกระโดดหนีออกได้นะ
ถ้าไม่อยากแดกบาเลตต้ากู
ทิกแท็กโท
ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบ
โอเค
แทกโทะทะ
แทะโททะ
เรียงกันสามตัว
ทึกทิกทักเทะ
ทักทิก ทิกทิกทักเทเท
ไอ้เชี่ยจงอยู่ไหนวะ
จะจิงจะจิงจะจะจะ
ไอ้เชี่ยเกลด้วยคนเนี้ย ออกได้ออกได้คนดู
ใครอ่ะอันนี้ข้างหลังเราใครอ่ะเหมือนพี่พาจัง
เชี่ยจงไปไหนวะ ไม่คนดูเราต้องเอาเพื่อนเราไปด้วยดิไอ้เชี่ยจงมันไปไหน
เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่อีเลียวแหละตลกไรพวกมโนที่แม่งมากรีดเบ้าเล่นรหัสพระเจ้ากูก่อนแห่ในเวรกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์26สมัยและใครมึงจะ